แตกเต็มเปี้ยกันอีกแล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับเต็มอิ่มกันทุกวันบอลสดสูงแรกชุดโครงการบอลเต็งของเราเมื่อวานก็แตกตั้งแต่หัววันเลยนะใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหรือปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับบอลเน้นพรีเมียร์ลีกมาแล้วนะงานถนัดจัดให้เน้นๆ3คู่เหมือนเดิมบอลเน้นตัวแรกขอมองไปทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับฟูแล่มบอลพรีเมียร์ลีกเตะ4ทุ่มฟูแล่มชนะ1เสมอ4แพ้ถึง7เกมจาก12เกมเยือนในพรีเมียร์ลีกนะครับฟอร์มเรียกได้ว่าย่ำแย่เป็นอย่างมากสำหรับฟูแล่มส่วนแมนเชสเตอร์ชนะ2เสมอ1จาก3เกมหลังแมนยูเริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีแล้วนะจากที่ออกทะเลไปนานนะครับเกมนี้ในบ้านด้วยไม่น่าจะผิดหวังนะผมมองว่ายังไงเกมนี้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดกว่าแน่นอนนะครับตัวที่2ขอมองไปทางบอร์นมัธเปิดบ้านต้อนรับแมนเชสเตอร์ซิตี้บอลพรีเมียร์เตะเที่ยงคืนครึ่งบอร์นมัธไม่ชนะใครมา6เกมติดเสียไปถึง14เม็ดเลยทีเดียวส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมนี้ต้องเร่งเครื่องนะเพื่อชิงจ่าฝูงคืนครับถ้าเกมนี้ชนะแต้มห่างกับลิเวอร์แค่1แต้มเท่านั้นตัวหลักกลับมาครบตี้ด้วยแม้ไปเยือนผมมองว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้มีดีกว่าแน่นอนนะครับมาถึงบิ๊กแมตช์ค่ำคืนนี้นะอาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิลบอลพรีเมียร์เตะตี 3อาร์เซนอลตอนนี้กำลังร้อนแรงเป็นอย่างมากนะเกมพรีเมียร์ลีก3เกมหลังกดเบอร์ลี่ไปถึง 5-0 เวสต์แฮมอีก 6-0 เรียกได้ว่าตึงเปี้ยส่วนนิวยิงได้เยอะก็เสียเยอะเช่นเดียวกันบอกเลยว่าเกมนี้ใส่สุดใส่เต็มกันแน่นอนมันแน่นอนสำหรับคู่นี้ยังไงเกมนี้ใส่สูงลุ้นมันแน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับ3คู่เน้นๆของเราส่วนใครที่อยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหรือปัดขวาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ